เหตุการณ์นี้ที่สิงห์บุรีคุณผู้ชมครับ ระหว่างที่เขามีการประชุมเรียกตัวแทนของชาวบ้านมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องของการสร้างเขื่อนกันทำประชาคมการสอบถามความคิดเห็นกัน มันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับ เพราะภรรยาของอดีต นายกอบตท่านหนึ่งกับลูกชายปรีเข้าไปทำร้ายสมาชิกอบตสาวรายหนึ่ง งานนี้ชาวบ้านต้องห้ามกันวุ่นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆในฐานะผมเป็นฝ่ายปกครองหมู่นี้ใจเย็นๆกันใจเย็นๆเอออันนี้เราไม่ได้มาต้องการทะเลาะกันนะเนี่ยเราอยากจะมาฟังคำชี้แจง ผม ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยังยัง
เพิ่งจะพูดไม่ขาดคำกันเองนะฮะว่าอันนี้เรามาฟังความชี้แจงนะฮะไม่ได้ต้องการจะทะเลาะกันแต่สุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ครับโดยทางสมาชิกอบตสาวโดนตบเข้าไปก่อนที่ลูกชายกระโดดถีบตามไปอีกนะฮะความวุ่นวายนี้ครับเกิดขึ้นกลางที่ประชุมที่อยู่ระหว่างการชี้แจงเรื่องของการทำเขื่อนกั้นน้ำครับในเขตพื้นที่อบตบางมันของสิงห์บุรีซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังชี้แจงอยู่ครับก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งนะฮะมีการพูดแทรกขึ้นมาตลอดเวลาขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยชี้แจงกันอยู่จนเจ้าหน้าที่บอกว่าใจเย็นๆก่อนนะครับฟังกันก่อนทำให้ผู้หญิงสูงวัยคนนี้เนี่ยมีการชี้ไปที่หน้าของสมาชิกสภาอบตสาวท่านนี้ครับแล้วมีการพูดว่าอย่าปากดีจนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหันไปถามกลับเลยว่าชี้หน้าใครก่อนจะมีการเดินเข้าไปเนี่ยเพื่อปัดมือจังหวะนั้นชุลมุนมันก็เลยเกิดขึ้นเลยครับนี่สามีที่เป็นอดีตนายกอบตเนี่ยก็มีการเดินเข้าไปแล้วก็ตบทันทีก่อนที่ลูกชายจะวิ่งมาจากด้านหลังนะฮะแล้วก็กระโดดถีบเข้าไปก่อนก่อนจะมีการไปรุมทำร้ายกันอีกนะฮะ คือเหตุการณ์เนี่ยชุลมุนวุ่นวายกันหมดเลยคุณผู้ชมครับทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามข้อมูลกันหน่อยในฝั่งของนางสาวเกษินีอายุสามสิบปีครับซึ่งเป็นคนที่ถูกทำร้ายในคลิปนี้นี่แหละเขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะยี่สิบสามพฤษภาคม หลังจากที่โยธาธิการและผังเมืองของสิงห์บุรีและผู้รับจ้างก่อสร้างเนี่ยมาขอความร่วมมือครับว่าให้อบตบางมันเนี่ยและผู้นำชุมชนนะเรียกลูกบ้านเข้ามาเพื่อมารับทราบเรื่องของการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมกันเพราะว่ามันเป็นจุดที่มีการเชื่อมต่อเนี่ยมาจากอีกหนึ่งพื้นที่ระยะทางเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรได้และก่อนหน้านี้เคยทำประชาคมกันไปแล้วแต่ระหว่างที่มีการชี้แจงกันอยู่คุณผู้ชมครับ นางกาญจนาคู่กรณีเนี่ยมีการพูดแย้งตลอดเวลาเลยนะฮะแถมมีช่วงหนึ่งชี้หน้าต่อว่าเธอด้วยซึ่งเจตนาของเธอณตอนนั้นเนี่ยคือต้องการเดินเข้าไปเพื่อปัดมือลงเท่านั้นไม่ได้จะมีการไปทำร้ายตามที่เขามีการกล่าวอ้างแต่เธอกลับโดนนายสุชีพครับซึ่งเป็นสามีของนางกาญจนาคนนี้เนี่ยและเป็นอดีตนายกอบตบางมันเดินเข้ามาตบไปที่หน้าอย่างแรงเลยนะฮะนี่จังหวะนี้ตบไปแล้วแถมลูกชายนี่วิ่งมาถีบซ้ำไปอีกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีการขู่ฆ่าด้วย ซึ่งคุณเกษินีเองยังบอกครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีการประชุมอะไรก็ตามนะฮะนางกาญจนาคนนี้เนี่ยมักจะมีการไปปั่นป่วนการประชุมอยู่ตลอดเลยและที่ผ่านมาเธอเองก็พยายามจะไม่สนใจแล้วนะฮะอยากพูดอะไรพูดไปแต่รอบนี้เธอบอกว่ามันก็สุดทนจริงๆหวังจะเดินเข้าไปปัดมือเท่านั้นและหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเธอก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วด้วยครับ
หนูก็บอกให้เขาฟัง ฟังก่อนเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาชี้หน้าด่าหนูว่ามึงอย่ามาปากเยอะหนูก็เลยเข้าไปปัดมือเขาว่าแบบมาชี้หน้าเราทำไมอะไรเงี้ยแล้วสามีเขาก็เข้ามาตบหนูแล้วก็ลูกชายเข้ามาถีบเลยตามตามคลิปวิดีโอที่เห็นเลยค่ะแต่ว่าเจตนาของหนูอ่ะหนูไม่แบบเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปทำร้ายเขาอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนรำคาญแล้วปั่นป่วนอ่ะเราแค่อยากให้เขาหยุดนั่นอ่ะหนูหนูก็อดทนที่สุดแล้วความอดทนของเราแบบเหมือนมันก็มีขีดจำกัดอ่ะ หนูหนูก็ยอมรับผิดในสิ่งที่หนูกระทำที่ว่าเอออาจจะไปปัดมือเขาว่าแบบมาชี้หน้าเราทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้เพื่อความเป็นธรรมไปฟังอีกฝั่งหนึ่งหน่อยละกันนะฮะคุณผู้ชมครับฝั่งของคุณกาญจนาและสามีครับโดยคุณกาญจนาบอกแบบนี้บอกว่าวันนั้นเนี่ยมีการไปร่วมประชุมในฐานะตัวแทนของชาวบ้านครับแต่นางสาวเกษินีคนนี้เนี่ยกลับมีการด่าเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเธอก็เลยมีการชี้หน้าไปเลยบอกว่าอย่ามาปากดีก่อนที่จะมีการสวนกลับมาบอกว่าชี้หน้าใครแล้วก็ปรี่เข้ามาเหมือนจะทำร้ายเธอ ในขณะที่คุณสุชีพครับก็บอกเลยบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยก็กลัวว่าคู่กรณีเนี่ยจะเข้ามาตบภรรยาของเขาซึ่งภรรยาของเขาป่วยโรคหัวใจด้วยตัวเขาเองก็เลยเดินเข้าไปเอามือปัดปัดเฉยๆแต่ลักษณะปัดเนี่ยมันเหมือนกับตบครับก่อนที่ลูกน้องของอบต.สาวก็จะเข้ามาทำร้ายลูกชายลูกชายเห็นเสร็จปุ๊บก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยกันอีกแรงเหตุการณ์มันก็เลยวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ทีนี้เห็นบอกว่าคู่กรณีมีการไปแจ้งความไว้แล้วแต่จนถึงณตอนนี้ยังไม่มีตำรวจเนี่ยเรียกเขาไปสอบปากคำอะไรเลยแต่ถ้าเรียกไปตัวเขาเองก็ยินดีที่จะชี้แจงกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
ว่าอีแก่ มึงมาเป็นตัวแทนประชาชนได้ยังไงกูเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชน เขาบอกกูเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชนอีแก่ มึงชี้หน้ากูเหรอมึงโดนเขาก็ เอามือมาตรงเข้ามาหาเราเลยไง
เขาวิ่งมาผมก็เข้าไปขวางแล้ว เอามือปาดนั่นแหละ ลักษณะปาดเหมือนตบนั่นแหละแต่ปาดไม่ได้รุนแรงอะไรหรอก แล้วแต่แล้วก็มีลูกน้องก็กรูก็มันจะเล่นผมอ่ะ จึงเป็นเหตุการณ์ที่พอดีลูกชายมาพอดี ลูกชายก็เห็นก็เข้ามาช่วย
นี่แหละแต่ว่าคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพยานในที่เกิดเหตุก็เห็นกันเยอะแยะมากมายเชื่อว่าตำรวจคงสามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้แน่นอนทีนี้มันมีข้อมูลข้อมูลหนึ่งคุณผู้ชมนายสุชีพคนนี้ที่เป็นอดีตนายกอบต.บางมันเนี่ยก่อนหน้านี้แพ้การเลือกตั้งเมื่อครั้งที่ผ่านมาให้กับหลานสาวของตัวเอง
ค่ะ อืม
และหลานสาวคนนั้นก็คือแม่ของนางสาวเกษินีคนนี้นั่นแหละจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นญาติกันด้วยนะฮะ
ค่ะ แต่กระทบกระทั่งกันมาตลอดว่าอย่างงั้น
โอ้ก็เลยเหมือนเกิดความไม่พอใจกันจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ล่าสุดนี้ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ